ปลาอะไรโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหปลานิลครับตัวบักใหญ่เลย โอ้โห สุดยอดครับพูดนะ โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวัสดีครับ มาใส่เบ็ดครับเบ็ดคันเหยื่อไส้เดือนครับ ที่ไม้ก็เป็นบ่อล่างครับ บ่อล่างน้ำท่วม หลังจากน้ำซี่ล้นเข้ามาท่วม ตรงนี้เป็นบ่ออยู่ในโคกหนองนาครับ โคกหนองนาตรงนี้บ่รู้สิมีปลาบ่ครับนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยครับเป็นปลาธรรมชาติปลาที่มันค้างจาก น้ำที่มันล้นน้ำซี่ล้นล้นท่วมหน้านะครับ มาลองใส่เบิ่งครับผมติดตามครับ ใส่ไปในปลาหยาเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่รอบเลยครับนี่บรูสิได้ถึง10หลังบ่ เดี๋ยวมาติดตามรุ่นยามน้ำกันครับ ครับได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ มาลุ้นน้ำกันครับ หลังแรก เงียบ เงียบหล่อนบ่ เงียบหล่อนครับ หลังที่สอง โอ้ ยังเหลือเลย เดี๋ยวมันมีปลานี่แถวนี้ อ่ะลุ้นกันต่อไปครับ เอาหลังที่สาม มีปลาดึงครับ เอา นั่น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  นั่น นั่นได้แล้วครับได้แล้ว เดี๋ยวตั้งกล้องจะข้าวนึงกัน แดดยางแห้งนะครับกล้องตัดไปครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับปลายังไง เด็ดเด็ด ปลาอะไรโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหปลานิลครับตัวบักใหญ่เลย โอ้โห สุดยอดครับพูดนะ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ แต้มแรกครับ ของเบ็ดคัน เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม สุดยอดเลย สามหลังผ่านไป ได้ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งครับ มาลุ้นหลังที่สี่กัน หลังที่สี่ เงียบครับ เงียบหล่อนเลย โอ้ ท่านผู้ชมครับ มือถือผมฮ้อนครับ อากจนมันดับไปซื่อๆ ครับ บ่สามารถถ่ายวิดีโอได้ เสียดายครับ บ่ได้ลุ้นนำกัน เบ็ดทั้งหมด 17 หลังครับ สามหลังแรกได้ปลานิลตัวหนึ่งครับ ตัวยังงามเลย 17 หลังได้มาตัวเดียวครับ มันบ่มีคู่บ่มีหมู่ ผมกะสิขออนุญาตไปปล่อยลงสานี่แหละครับ สานี่ ตัวเดียวครับ บ่มีหมู่ กะสิปล่อยไว้นี่ละ ขออนุญาตปล่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้กันเด้อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ